สวัสดีจ้า พี่น้องมากินข้าว ต้มลิ้นหมูพี่น้อง แจ่วปลาแดก
มากินข้าวนำพ่อ
แจ่วปลาแดกแจ่วบักนาวพร้อม เห็นบ่มืดบ่ โอ้ย เอาผัดไทยน้ำอันนี้
มาละกินข้าวนำพ่อนี่
ขาอันนี้น้องบีมันลอย มืดบ่บ่มืดดอกเนาะ เปิดแสงกันเด้ ไปนิดหน่อยไปโรงเรียนมื้อนี่ แม่ออกไปหน้าแล้ว พอนิดหน่อยบ่ได้หิวว่าซั่นเอาคือมั่วแท้ มามือกระทนเอาจังหน่อย มาสวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าว ทั้งแก้วบักนาวทั้งแก้วปลาแดก
พอไปเที่ยว บ้านนี่ได้ไว้ ไปนครพนม ไปบ่ได้ทำดอกน้ำท่วม ได้ไว้เดี๋ยวขอจะแกงไว้สูตรเบิ่งเด้อ สูตร
ปวดเขา
พอแกงไว้ไอ้น้องดีตาย
หนักเลย
เพราะว่าพ่อมัก ไม่ได้กินโดนละ เป็นปีละ ได้กินอยู่เนาะ
กิน เจ็บแขวครั้งนี่แหละอันนี้คือไปหมดเส้น ยำได้ครั้งเดียว ยำได้แต่ครั้งนี้ครั้งนี้ยำไม่ได้ อยากไปถอนอยู่
อันนี้แก้วอย่าง
ก็บอกนะ ฝันนิดหน่อยหันยำเขา ไปปวด เวลายำมันตึงไปหมดเลยแม่ตึงห่อนหัวมันปวด เดี๋ยวพักก่อนนะ ไม่แดดก่อน
ร่วมนะครับ
ฝนก็ตกบ่
แจ่วอันนี้แซ่บแซ่บเลย ไปตำ
ก็ปลาแดก
พอจนได้ว่า จะหามาพริกมาว่ามันต้ม เอาหน่อย
เป็นแก้วบองแต่ว่า ให้เฮ็ดเป็นโต ตำเป็นโต มันแก้วบองมันต้องฟักนุ่มเนาะ เอาไว้ให้สิ
ว่ามันต้มไข่ปลา
โดนบ่ แฟลชคือดับ มากินข้าวพี่น้อง น้องบีว่าแฟลชคือดับป่ะมึง บรรยากาศพุ่นนะ
ลมแดด
กำลังแดด ไปส่งน้องพิมพ์มื้อเช้า ฝนลิ่นๆ ครึมๆ อยู่ ไปโรงเรียน แก้วไปแล้ว จ้ำ ตัว เป็นไงกับแจ่วบองอะไรพี่น้อง แต่ว่านี่เอาเป็นโตไว้ถ้าจ้ำ แจ่วบองมันต้องฟักมุนๆ
อันแจ่วบองเขาก็ฟัก
แม่น อันนี้แจ่วบักนาว กินกับลิ้นหมู มันเป็นยำยากปวดเหงือก
ออกก็ยำยากคือกัน แข้วบ่มี
แต่ว่าเปื่อยๆ เด้ มันเวลาเฮายำมันค้ำไหม มันปวด แข้วมันค้ำกันสิไปถอนอยู่ เสียงควายฮ้องเด้
ทางใต้ก็มีห้าเล่ม
บ่แม่นเสียงตดเด้ เสียงควายเด้อพี่น้อง งวกงวกอยู่
ทางเทิงก็มีหก ทางใต้มีสี่
ลม มาขึ้นกระตก ไป แล้วก็พี่น้องขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำ มื้อนี้ขอตัวไปก่อน ครับ สวัสดีจ้า